สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ ไม้ไผ่อีกชนิดหนึ่งเนาะค่ะ ต้นไผ่อีกชนิดหนึ่ง ที่อยู่ในสวนของเรานะคะ นี่ค่ะ หน่อของเขา เขาคือ หน่อไม้ ไผ่เลี้ยงนะคะ ไผ่เลี้ยง ทำคลิป ใกล้ๆบ้านเมื่อวานน้องหมาน้องแมว <laughs> เสียงแอ้วให้เป็นพวนเลย เป็นไผ่ ที่ปลูกง่ายอีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่กอนี่ของเราก็ได้ปีแล้วนะคะ ได้ปีแล้ว แต่ตัวเล็กตัวน้อยชอบตามกันเหลือเกิน นี่ค่ะ เราจะปลูกเขาไว้ที่ๆเนาะคะเพื่อให้ ลำต้นเขาออกมา สูงนั่นเองนะคะ ก็จะมีตายไปมั่งนะคะเพราะว่าพื้นที่นี้มันจะแฉะหน่อยนะคะ รอบๆเรา มาทำความรู้จักกับเขาเลยค่ะว่า เขาจะทำเงินให้เราแบบไหนบ้างนะคะเนาะ เขาได้ปีนึงแล้วนะคะ เราก็จะ ทำการแต่งต้นเขา แต่งต้นแก่ต้นเก่าเขาออกให้หมดนะคะ ให้เหลือแต่ต้นไม้เขานะคะเนาะ ต้นไม้เขาก็จะออก ลำไยไปเรื่อยๆนะคะ เป็นนอกเขากำลังออก เพื่อ แต่งออกเพื่อให้หน่อเขา ออกดีนั่นเองนะคะเนาะ บ่ให้เขาไปเลี้ยงลำต้นเขามากเนาะค่ะนะ ให้เขามีหน่อออกให้เราได้เก็บเกี่ยว เพื่อจะเอาไปขายทำเงินนั่นเองนะคะ ส่วนลำของเขา ขายดีมากเลยเนาะคะ เพราะว่าแถว บ้านของเราเขาจะปลูกผักกันเยอะนะคะ และ ลำไยนะคะเนาะเขาจะเอาไปค้ำ กิ่งลำไยเพราะว่ากิ่งลำไยเขามันเปราะนะคะ แต่ก่อนจะไปถึงลำต้นเรามาแค่หน่อเขาก่อนนะคะเนาะ หน่อของเขา แถวบ้านของเราเขาก็จะมี แหล่งรับซื้อสำหรับไปทำ หน่อไม้อัดปี๊บนะคะ สำหรับเอาไปทำหน่อไม้อัดปี๊บ เขารับซื้อบ่อั้นเลยเนาะค่ะ หรือว่า เราจะเก็บเอาไปขายเองถ้าออกต้นปีนะคะ เรารดน้ำให้เขา ทำระบบน้ำให้เขา ให้เขาออกก่อนเพื่อน ก็จะได้ราคาเลยเนาะค่ะ ทั้งน้องหมาน้องแมวกวนจัง <laughs> แล้ว รถผัก ที่เราทำผักส่งเขา เขาก็รับซื้อทั้งปีเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ปลูกง่าย โดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายเลยเนาะค่ะ แค่เราลงทุนปลูกเขาไว้แค่นั้นเอง เราก็จะมีไผ่ไว้เก็บขาย เก็บกินชั่วลูกชั่วหลานเราเลยเนาะค่ะ เราอายุเยอะแล้ว การทำผัก เราก็ต้องหมุนเวียนฉีดยาเขานะคะ แต่นี่เราแค่ดูแลรักษาเขาไว้ เขาก็จะมีหน่อให้เราเก็บขายนะคะ ลำต้นของเขาก็จะขายดีมากนะคะ เพราะว่า เขาเป็นไม้เนื้อตันนะคะ เขาจะบ่โพงเหมือนลำไม้ลวกนะคะเนาะ เหมือนไผ่ลวกนะคะ ก็จะเป็นที่ต้องการของที่เขาเอาไปทำข้างผักนะคะ ข้างผักต่างๆนะคะ ที่ต้องใช้ไม้ค้ำกิ่งลำไย หรือกิ่งต้นไม้ที่ต้องใช้ไม้ค้ำนะคะ เราก็จะใช้ไม้ตัวนี้เนาะคะเนาะ ไม้ไผ่เลี้ยงของเรา ศอกละบาทนะคะ สำหรับเขาตัดขายนะคะ บ่คู่กันเลยนะคะเพื่อนๆ ต้องสั่งจองล่วงหน้าเลยนะคะ ถ้าเรามีเยอะ เราปลูกขาย ได้ทั้งหน่อและได้ทั้งต้นนะคะ ส่วนมากเขาก็จะตัดเป็นท่อน ท่อนละ 5 ศอกนะคะ ท่อนละ 5 ศอก ก็ 5 บาทแล้วนะคะ ต่อท่อน แล้วเขาก็จะทำเป็นมัด มัดละ 10 ท่อนนะคะ อ๋อ แล้วน้องๆก็มากวนกันจริงๆ <laughs> น้องๆก็มากวนซะจริงๆเลย 5 ศอกมั่ง 6 ศอกมั่งนะคะ ที่เขาตัดกันเนาะค่ะ ออกบ่ทันเลยนะคะ ต้องสั่งจองล่วงหน้าเลย สำหรับลำต้นของเขานะคะ ลำใหญ่ๆสวยๆ เขาก็ชอบเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะคะ ไม้ลำแก่ๆสักหน่อยนึงนะคะ เขาจะมาหารับซื้อไปทำเฟอร์นิเจอร์พวก โต๊ะ นั่ง โซฟาต่างๆนะคะ ที่ทำด้วยไม้ไผ่นะคะ เขาก็จะมาออกหารับซื้อเลยนะคะ แถว บ้านของเรานะคะ ถ้าบ้านเพื่อนๆจะปลูกก็ต้องเล็งดูตลาดก่อนนะคะ ว่า เราจะทำการตลาดได้หรือไม่นะคะ แต่ถ้าเราปลูกไว้บ่เสียหายนะคะ เพราะเขาอายุยืน <laughs> เราปลูกครั้งเดียว เก็บกินได้นานเลยนะคะ พยายามจะหันกล้องหนีน้องๆ น้องๆตามกันเยอะจริงๆ นี่เขาก็กำลังออกนะคะ ปลูกได้ทุกพื้นที่นะคะ เพราะว่าเขาปลูกง่ายนะคะ แค่เพียงเราจะแต่งลำต้นเขา ออกแค่นั้นเองนะคะเนาะ ถ้าเราจะเอาหน่อเขานะคะ แต่งลำแก่เขาออก ส่วนในสวนของเรา เราก็จะมีแค่ได้ใช้ใน ข้างผักของเรานะคะ หมุนเวียน ทดแทนหลักไหนที่มันผุไปนะคะ เราก็จะตัดไปทดแทน หลักที่ผุนะคะ เราก็จะเริ่ม ขยายปลูกไปในที่ที่ว่างๆไปนะคะ เพราะว่าพื้นที่ของเรามีน้อย เราก็ปลูกไม่ได้เยอะนะคะ พื้นที่ของเรามีน้อย <laughs> ถ้าพื้นที่เยอะๆนี่ เราปลูกไว้นี่เราได้ขายเป็นเงินได้เงินเป็นกอบเป็นกำแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าไม้ตัวนี้เป็นไม้เศรษฐกิจอย่างดีเลยเนาะค่ะ ทุกวันนี้เขาก็นิยมพวกแคร่ไม้ไผ่ต่างๆเนาะค่ะเนาะ หน่อเขากำลังออก ถ้าเราตัดแต่งต้นเขาไว้ หน่อเขาก็จะออกมางามมากเลยเนาะค่ะ กิน รสชาติ แซ่บ <laughs> แต่ในส่วนของเราก็จะกินตั้งแต่แค่ ไผ่กิมจูเนาะค่ะ เพราะว่าไผ่พวกนี้เราจะเอาไว้ใส่ลำนะคะเนาะ จะเอาไว้ใส่ลำซะส่วนมากนะคะ เราก็เลย บ่ค่อยเอาหน่อเข้าไปกินนะคะ เราจะเอาไว้ใช้ลำ ถ้าใครมีขาย ก็ขายได้ราคาเลยเนาะค่ะ เราจะแต่งเขาออก แล้วก็จะเอาน้ำมา เดินระบบน้ำมาใส่เขาให้เขาออกหน่อแต่ต้นปีนะคะ ออกหน่อแต่ต้นปี เราก็จะได้ราคา ดูหน่อเล็กๆในดินเขานะคะ เราก็จะได้ราคานะคะเนาะ เพราะว่า รถผักเขาก็จะซื้อประจำอยู่แล้วเนาะค่ะ แหล่งรับซื้อเขาก็มีอยู่เนาะค่ะ แต่ของเราน่ะมีน้อย เราก็จะเอาไว้แค่ได้ใช้ได้กินของเรานะคะ ไปมุมไหนก็มีแต่ลูกน้องตาม <laughs> เจอตั้งแต่ลูกน้องมุมไหนก็ หันหนีลูกน้องก็จังตามตลอดกัน ไม่รู้ตามกันนักหนา นี่ค่ะ เราจะแต่งลำแก่ๆเขาออกให้หมด เราจะปล่อยเขาไว้แต่ลำใหม่เนาะค่ะเนาะ เพื่อจะเอาหน่อเขา ในฤดูกาลข้างหน้านะคะ ในฤดูกาลหน้า <laughs> ฝนหน้าเราจะต้องเอาออกก่อนเขา เพื่อจะได้ราคานะคะ ถ้าราคามันตกต่ำ ออกเยอะ หน้าฤดูหน่อไม้ออกเยอะ เราก็ ปล่อยลำเขาไว้นะคะ ปล่อยลำเขาไว้ เพื่อจะตัดขายลำแก่ของเขานะคะ เพื่อจะตัดขายลำแก่ของเขา เสียดายว่าพื้นที่ของเรามีน้อย มีจำกัดนะคะเนาะ ถ้าพื้นที่ของเรา เยอะกว่านี้จะปลูกไว้เป็นสิบๆไร่เลยนะคะ ไว้จะเป็นการ ค้าการขายไปเลยนะคะเนาะ ตัดไปกองหน้าบ้านนี่แป๊บเดียวหมดเลยนะคะ คนสั่งจองนี่เรา หาไม้เขาบ่ทันแน่นอนนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะปลูกเราก็เล็งหา พื้นที่ ที่เหมาะสม และเล็งหา แหล่งจำหน่ายก่อนนะคะ <laughs> ก่อนเราจะปลูกเยอะๆเนาะค่ะแต่ถ้าเราจะปลูกไว้ใช้ไว้กิน หรือเป็นร่มเงาก็ดีมากเลยเนาะค่ะ ขอฝาก ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังแรงใจ ทุกๆท่านเลยเนาะค่ะ แม่กุหลาบขอจบคลิป ไผ่ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ